สวัสดีครับ ฟุตบอลเจ-ลีกจบไปแล้วนะครับ นัดเปิดสนาม นัดเปิดฤดูกาลของวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้มีอีก 2 คู่นะครับ เดี๋ยวมาสรุปวันนี้ก่อนการแข่งขันมีทั้งหมด6คู่นะครับ ก็ถ้าไล่จากเมื่อวานนี้ฮะนัดเปิดสนามของฤดูกาล 2024-25 นะครับ จูบิโลอิวาตะ เปิดบ้านแพ้วิสเซลโคเบะไป0-2นะครับ อวิสปานะครับอวิสปาเนี่ยเสมอกับ คาซาโดซัปโปโรนะครับคอนซาโดซัปโปโรนะครับที่สุภโชคสารชาติอยู่ที่เนี่ยครับ 0-0 วันนี้ลงเป็นตัวจริงด้วยครับสุภโชคนะครับ แบ่งกันไปคนละ1คะแนน คู่ต่อไปนะครับซากันโดซูครับเปิดบ้านแพ้กับ อาบิเลตนิงาตะไป1-2นะครับ แล้วก็โซนันเบลมาเร่นะครับเปิดบ้านแพ้คาวาซากิ ฟอนตาเล่ไป1-2เช่นกันนะครับเจ้าบ้านแพ้เยอะนะครับนี่ คู่ต่อไปนะครับเซเลโซโอซากะเนี่ยเปิดบ้านเสมอ FC โตเกียวไป2-2มาชิดะเซเวีย ต้อนรับการมาเยือนของกัมบะโอซาก้าเสมอกันไป1-1ครับเจ้าบ้านได้1ใบแดงมาเลยนะครับผม นี่คือ6คู่ในวันนี้นะครับ6คู่ในวันนี้ ก็รวมทั้งคู่เมื่อวานนะครับคู่เมื่อวานเนี่ย ซันเฟเซ่เปิดบ้านชนะอูวาราเลสนะครับของทีมที่จะบุกสังกัดอยู่2-0เก็บ3แต้มในบ้านไว้ได้ นาโกย่าแกมปัสเอสเนี่ย แพ้นะครับเปิดบ้านแพ้คาชิมะแอตเลอร์ไป0-3นะครับ สรุปคือเจ้าบ้านแพ้เยอะมากที่สุดในนัดเปิดฤดูกาลพรุ่งนี้นะครับเป็นโตเกียวเวอร์ดี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยเพิ่งชนะ แบงคอกยูไนเต็ดในบอล ACL ถ้วยเอเชีย ไปหมาดๆครับ2-1บุดวิดนะครับเสียดายแทน แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ คู่สุดท้ายนะครับของอาทิตย์แรกนะครับ คาชิวะเรโชต้อนรับการมาเยือนของเกียวโตแซงกานะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนนี่ ก็ยังไม่เข้มข้นครับจนกว่าจะถึง5แมตช์3แมตช์4แมตช์อะไรประมาณนี้ครับ คาชิวะแอลเลอร์นะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ แข่ง1ชนะ1ได้3คะแนน ซันเฟเซ่นะครับแข่ง1ชนะ1ได้3แล้วก็ตามด้วยวิสเซลโกเบะอาร์บิเลตนิงาตะ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับทีมที่ชนะนะจะนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ3แต้มเท่ากันรวดเลยครับทีมที่เสมอก็ตามนี้ครับได้คนละ1นะครับส่วนทีมที่แพ้ก็ยังอยู่อันดับสุดท้ายพวกอูวาราเลส จูบิโลอิวาตะนาโกย่าแกมปัสนะครับ ก็รอให้สัก 3-4-5 แมตช์ก่อนเนี่ย เกมจะเข้มข้นขึ้นแล้วก็จะชัดเจนขึ้นมากกว่านี้นะครับ อาทิตย์แรกก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ